ผู้บุกรุกผู้บุกรุกเราจะไปตามหาผู้บุกรุกกัน วายผู้บุกรุกผู้บุกรุกนายไม่เห็นมีเลยเราจะไปตามหากันผู้บุกรุกผู้บุกรุกเราจะไปหาผู้บุกรุกเอ๊ะทำไมเหมือนเห็นอะไรกลมๆขาวๆเลยเฮ้ยเราเจอผู้บุกรุกแล้วมา
เอ้ยไม่นะไม่นะ
เจอผู้บุกรุกแล้วเจอผู้บุกรุกเอาผู้บุกรุกมา
ฉันโดนจับแล้ว
มาเอามาผู้บุกรุกฮ่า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 แกไม่รอดแน่ผู้บุกรุก
เอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
นี่หุ่นยนต์หนึ่งไม่ใช่หุ่นยนต์สองนายปกป้องเลยนายฉันจะไปตามหาผู้บุกรุกต่อเฮ้ยในห้องนี้เราตามหาตัวเลยไหม เราจะตามหาตรงไหนก่อนเราจะตามหาตรงใต้ทีวีก่อนไม่มีตามในตู้เสื้อผ้าไม่มี แล้วข้างหลังนี้ล่ะไม่มีคือต้องดูใต้เตียงเอ้ยเจอแล้วผู้บุกรุก
เออไม่นะฉันโดนจับได้แล้วเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยช่วยด้ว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 ย
หาผู้บุกรุกไปสองคนแล้วเราไปหาคนสุดท้ายกันมันคนสุดท้ายอยู่ไหนนะ จำได้ว่าอยู่ในห้องนี้ เหมือนเห็นอะไรกลมๆขาวๆอยู่ไม่ใช่เหรอ แวว แวว แกฆ่ามันเลยหุ่นยนต์สอง เอาได้เลยฉันจะฆ่ามันเอาข้อหาว่ามาบุกรุกที่นี่ของเรา ไม่
ไม่นะเอ้ยเพื่อนลาก่อนฉันต้องจากลากับนายเพียงแค่นี้แหละ
เพื่อนลาก่อนเออ
ไม่นะเพื่อน <laughs> ทำไมเราต้องจากกันแบบนี้เพื่อนไม่น่าเลยนายทำไมต้องตายด้วยเอ้ยเพื่อนนายทำไมต้องตายส่วนฉันก็จะตายตามแล้วเนี่ยลาก่อนนะเพื่อนคนที่สาม
เอ๊ะเหมือนฉันได้ยินเสียงเพื่อนฉัน ฉันต้องไป ช่วยเพื่อนฉันแล้วล่ะ เอ้ยเดี๋ยวฉันไปนะเพื่อน ฉันจะไปก่อนย่า เฮ้ยนี่ล็อกคอไว้เลยเฮ้ย แกปล่อยเพื่อนฉันมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแกจะได้ไปมุดอยู่ข้างล่างแน่ เฮ้ยแกจะปล่อยเพื่อนฉันไหมถ้าแกไม่ปล่อยแกได้มุดไปอยู่ข้างล่างแน่
เอ้ขอบคุณนะเพื่อนที่มาช่วยฉันเจ้าหุ่นยนต์นี่มันไม่พูดหน่อยเหรอ นี่เพื่อนคนที่หนึ่งเราตายไปแล้วนะ ช่วย นั่นเจ้านั่นได้ไหม
เออช่วยได้อยู่แล้วน่ะ
โอเคเราจะกลับกันนะแล้วเราจะกลับกันยังไง
นี่ไงฉันจะกลับแบบนี้
โอ้สุดยอดเลยเพื่อนนายจะแบกแบบนี้เหรอ นายไม่หนักหน่อยเหรอฉันขอขึ้นเครื่องบินก่อนนะ
ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นยังไงนั้น รอติดตามดูได้เลย พวกเขานั้นจะเจออะไรกันบ้าง หรือพวกเขานั้นจะได้กลับแบบ happy ending หรือจะต่อ EP 5 กันนะ เราก็จะมาลุ้นกันใน EP ต่อๆไป พวกเขาจะเจออะไรกันนะ หรือพวกเขาจะเจอภัยที่ไม่ดีกำลังเข้ามาคุกคามพวกเขา หรือพวกเขาจะตายกันแน่ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องไปติดตามกันเอง
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย นี่มันเจ้าสองตัวนั้นที่คุยกันนี่นะ เฮ้ย หรือว่าฉันย้อนกลับมาในอดีต หรือว่าฉันย้อนกลับมาในอดีตแล้วโอ้ไม่นะไม่นะไม่นะไม่สุดยอดเลย หรือเฮ้ยพวกเขากำลังเดินไป เฮ้ยเฮ้ยพวกเขาก็ดูอยู่ด้วยกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะทำยังไงดี งั้นเอายังไงดี งั้นฉันจะไปหาตัวเองในอดีต โอเค ฉันจะไปหาตัวเองในอดีตเฮ้ยจะเป็นยังไงนะเราในอดีต จะหน้ามันแบบไหนเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะมาในอดีต และฉันจะบอกว่าเราติดอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว เราไม่ได้ออกไปจากที่นี่สักที คือว่าไม่มีอะไรละ งั้นฉันขอขึ้นรถก่อนนะ เฮ้ยขึ้นไปแล้ว เฮ้ยแล้วก็ขึ้นรถตามมันเหรอเนี่ย งั้นฉันขอขึ้นตามนะ โอเคเลย นี่เพื่อนๆฉันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน เพื่อนๆฉันมาแล้ว มาขึ้นรถกันเลยนะ เดี๋ยวฉันขอไป เอานั่งก่อน เฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องสร้างที่นี่ นี่ไม่งั้นเราจะได้ติดอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้วเราก็อดข้าวอดน้ำมาหลายวัน เฮ้ย โอเค โอเค นี่ เฮ้ย ไปเพื่อนขึ้นรถเสร็จแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะมาดากัสการ์เราจะไปกันแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยผิดทางหรือเปล่า เราจะไปทางนึงเฮ้ยเฮ้ยฉันก็ลืมแล้วฉันไปทางไหนยังไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย